แบบนี้
มาหลายๆค่ะมาหลายๆ
ต้องดีๆโปรดักชั่น
ตอนนี้
ต้องดีๆโปรดักชั่น
บัตรล่วงหน้าไป 3,000 ใบหมดเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็โต๊ะอีก 100 กว่าโต๊ะก็หมดเป็นที่เรียบร้อย
ปุ้ย
อันนี้คือทำบุญหมดเลย
สุดยอด
ส่วนที่เหลือหน้างานนะคะ 99 บาทมาซื้อได้เลยค่ะ จับจองกันได้เลย
ครับผม
วันนี้ถึงตี 5นะคะ เจไอ้ซ่อพนแจ้งมา
ตีห้าเพราะว่ามือเขาไปนครปฐม
เพราะว่าพรุ่งนี้ไปนครปฐมค่ะ
แมน
ถึงตี 5 ตี 5ก็แจ้งแล้วล่ะ
แมนแมนครับ
ค่ะขอ เบื้องแนวพญาแถนเพิ่นอยู่ไปถามพ่อการไปหยังมาหอดใหม่ๆเนาะ
แม่โอ้ยล่มมาสั่น
เฮ้ยทั้งลมทั้งคืม
เล่นของมาสั่น
ครับ
เล่นของว่าจะ
<laughs>
ประยุทธ์สักเมตรออกมาสั่น
จะบอกเลยอยู่นี่บ่ตก
เรียนบ่ตกเรียนไสยศาสตร์กันยังล่ะ
บ่ตก
รีสอร์ทนั่นตกบักแห้งแบบพายุเขาเลย
เออ
พักใดพักไอ้สักห้องบ่อ๋อพี่กันน้อยสักห้องนี่แหละแม่น
งาน 3โล 3 โลน่ะบ่ฮอดเนี่ย
บ่ตกนี่พ่อจะขึ้นท้องหลวงพ่อเนี่ยไปเลย
สุดยอดเลยครับ งานดีๆจากดีๆโปรดักชั่นฝากชื่อนี้
เรียบร้อยเลย ค่ะเชิญนะคะ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนี่ได้ยินชื่อนี่อยู่ใส่ไปให้กำลังใจกันอยู่บางนั้น
ค่ะเรียนเชิญนะคะวันนี้มวลตลาดหลายหลายมันนี่มีแต่กับแก้มอร่อยอร่อยแซ่บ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 
ครับแต่ว่าส่วนมากก็อยู่ ครับ กับเพื่อน ไปประกาศใช้มาปุ่นเพื่อนไปถ่ายรูปกับ ผู้นำ
เห็นไหมเนาะ หนึ่งสองสามโอ้โหมืดวะ หนึ่ง
สวยหล่อทุกคนเลยครับผม
เอาดิ เอาหนึ่งแพ้ดูหนึ่งสองสาม ไปออกไปดิ
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้ พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่า และแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมอลำหมายเลขหนึ่ง เป็นอะไรที่สุดยอดทุกคนได้ยินแล้ว ทุกคนก็ต้องขนคิงลุกนี่แหละครับ เป็นภาพบรรยากาศที่สายล่าเก็บมาให้กับทุกคนได้ชมกันอีกครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าจะพูดเกี่ยวกับความอัศจรรย์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และความอัศจรรย์ของอุ๋งอิ๋งให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ เป็นภาพบรรยากาศเมื่อคืนอยู่ที่ บ้านคีรี ตำบลโคกไทย อำเภอ <coughs> อำเภอศรีมโหสถ <laughs> สายล่ากว่าจะนึกได้ศรีมโหสถ อยู่ที่ปราจีนบุรี ติดกับเขตนิคมอุตสาหกรรม 304 ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นยังไง ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วว่าอะยะคือเก่า ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคืนฟ้าฝนเป็นใจ เมื่อวานช่วงบ่ายๆพ่อยุทธก็ได้ทำพิธี ทุกสิ่งทุกอย่างมี มีดหมอ <laughs> นี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากับสโลแกน สาวน้อยปลอดฝน และสิ่งที่ทุกคนก็ต้องคิดและก็ต้องตะลึงเกี่ยวกับว่า ฝนอยู่ณ บ้านคีรีทำไมถึงไม่ตก แต่รอบนอกห่างกันกิโล2กิโล ตกเป็นพายุเข้าเลย ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ เป็นความมหัศจรรย์ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นความมหัศจรรย์ของอุ๋งอิ๋ง หรือที่เรียกว่าคายอ้อคายอ้อของสาวน้อยเป็นอะไรที่สุดยอด เมื่อวานก่อนอยู่ที่บ้านบุใหญ่ อยู่ที่สูงเนิน นครราชสีมา ทุกคนก็เห็นแล้วว่ามันเป็นอะไรที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้ สายล่าก็เข้าไปหาข้อมูลเกี่ยวกับว่าพายุฝนมีไหมเมื่อวันที่ 26 ไม่ต้องสืบ นครราชสีมาอยู่ที่อำเภอประทาย ลูกเห็บ ลูกใหญ่เท่าลูกปิงปอง ถล่มอำเภอประทายอำเภอประทายกับอำเภอสูงเนินก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับ อำเภอประทายเขาเรียกว่าบ้านพังยับ แต่ว่าอยู่ที่บ้านบุใหญ่ อำเภอสูงเนิน กับมีฝน อย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือความมหัศจรรย์ วันนั้นน้องมาถึงน้องก็จุดธูปขอฟ้าขอฝนบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นคายอ้ออยู่หลังเวที จากหนักก็ผ่อนเป็นเบา งานเสียบี้ก็ถือว่า 50-50% แต่งานเมื่อคืนเป็นอะไรที่สุดยอด เป็นอะไรที่โอ้โหเห็นแล้วอะยะสายล่าตั้งแต่พูดคุยข่าวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง พูดคุยข่าวของอุ๋งอิ๋งมา ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้มาก่อน โต๊ะVIP 120 ตัว เป็นอะไรที่สุดยอดเต็มอะยะ แล้วก็บัตรราคา 99 แฟนคลับ FC เต็มไปหมด เป็นอะไรที่สุดยอดช่วงขายตั๋ว เช่นเคย ซุปตาของเราก็มาช่วยเจ้าภาพเจ้างานเจ้าการขายตั๋ว เป็นอะไรที่เห็นแล้วมันก็มีแต่ความสุขทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอะไรที่สุดมหัศจรรย์ แล้วอีกภาพหนึ่งเห็นไหมครับ เขาเรียกว่า ความรักและความศรัทธาบวกด้วยบารมีของอุ๋งอิ๋ง ท่านผู้นำหลายๆภาคส่วน ต้องให้เจ้าหน้าที่มาเชิญตัวไปถ่ายรูปก่อนที่จะขึ้นไป check sound ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับบารมีของน้องเป็นอะไรที่แผ่ไพศาลเราเห็นแบบนี้เราก็ต้องตราตรึงอยู่ในจิตใจเราก็ต้องใจฟูเพราะว่านี่แหละครับบารมีของลูกสาวแห่งชาติของเราเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปที่ไหนผู้หลักผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเขาเรียกว่าให้เกียรติอยู่ตลอดเวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่สุดมหัศจรรย์แล้วประทับใจสายล่าเห็นภาพนี้เป็นอะไรที่สุดยอดท่านผู้นำหลายๆภาคส่วนก็มายืนเรียงกันสวยงามอยู่หน้าเวทีแล้วก็ขอถ่ายรูปกับน้องทุกสิ่งทุกอย่างบารมีล้วนๆหาที่ไหนไม่มีอีกแล้วในชั่วโมงนี้สายล่าพูดได้เต็มปากเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วในชั่วโมงนี้ เมื่อคืนนี้เป็นไงครับทุกคนได้ชมไลฟ์สดไหมสายล่ากลับไปกลับมากลับไปกลับมาทั้งแอปเขียวแอปแดง ไม่ใช่แอปเขียวแอปฟ้า <laughs> นี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่ เดี๋ยวนี้การ ไลฟ์สดกลุ่มปิดก็เบาบางลงแต่เราเชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงปลายๆฤดูกาลแล้วบอสโจอยากจะมอบความสุขให้กับ พ่อพ่อแม่ FC ของอิงได้ชมกันแบบเต็มอิ่มเมื่อคืนแอดมินตูหลูก็ทำหน้าที่ได้ดีมากเมื่อคืนก็ดีหน่อยสัญญาณก็ถือว่าโอเค ภาพสวยคมชัดนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่าง แอดมินตูหลูก็สรรสร้างให้กับพวกเราได้ชมกันเมื่อคืนสายล่าก็อยู่ในไลฟ์ทาง YouTube จนนู่นแหละครับถึงออกฉากของน้องออกฉากจนเสร็จสายล่าถึงได้เข้านอนทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นภาพบรรยากาศเมื่อคืนพี่น้องทางปราจีนบุรี ทางศรีมโหสถ เขาส่วนมากจะเป็นลิเก แต่ว่าคราวนี้มาเห็นลิเกอีสานเป็นไงครับสุดยอดแฟนคลับ FC อยู่หน้าห้านโอ้โหยิ่งบ้านฮักพ่อฮักแต่ละคนมาจากกรุงเทพมาให้กำลังใจลูกสาวเมื่อคืนแล้วอากาศร้อนทุกคนโอ้โหทั้งพัดทั้งพัดลมตัวเล็กตัวน้อยเป่าให้ลูกสาวแห่งชาติของเราเราเห็นเราก็มีแต่ความสุขนี่แหละครับความรักความศรัทธาและบารมีของน้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่พ่อพ่อแม่ FC หน้าห้าน FC ทั้งเก่าและใหม่ที่มาเห็นน้องอยากสัมผัสน้องทุกคนต่างตะโกนเรียกอุ๋งอิงอุ๋งอิงช่วง check sound นี่แหละครับมันเป็นอะไรที่สุดยอด สายล่าคิดไปสายล่าก็โอ้โห ตื้นตันนะเพราะว่านี่แหละความรักที่พ่อพ่อแม่ FC ทั่วบ้านทั่วเมืองสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่ไหนเราก็จะเห็นภาพแบบนี้มันเป็นอะไรที่สุดประทับใจครับวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปปริมณฑลของกรุงเทพอยู่ที่อำเภอสามพราน อ้อมใหญ่อยู่ที่อ้อมใหญ่วันนี้สายล่าเชื่อว่าอยู่ที่นั่นก็ต้องอายะอีกแน่นอนเพราะว่าอยู่ที่นั่น พี่น้องไทยอีสานเราไปทำงานอยู่ที่นั่นเยอะแล้วก็พ่อพ่อแม่ FC ทั้งภาคกลางทั้ง ภาคอีสานก็อยู่ที่นั่นล้วนอยู่ที่นั่นเป็นอะไรที่สุดยอดอีกแน่นอนวันนี้สายล่าเชื่อว่าอายะอีกตามเคยวันนี้ดีหน่อยปลอดฟ้าปลอดฝนดูทาง พยากรณ์อากาศแล้วว่าทางนั้น ก็มีเล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับหนักหนาเหมือนทางเขตภาคอีสานหรือประตูอีสานแถวปราจีนบุรีอันนี้ถ้ามาเล่นอยู่แถวบ้านเราช่วงนี้ก็ เขาเรียกว่าใจห่อเหี่ยวหน่อยเกี่ยวกับพายุฤดูร้อนแต่มันเป็นธรรมชาติเราก็ต้องทำใจกับมันทุกสิ่งทุกอย่างมันมาเราก็ต้อง ตั้งมือรับเป็นของธรรมดาวันนี้ขอให้พี่น้องชาวนครปฐมอำเภอสามพรานชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแบบจุใจเลยทุกสิ่งทุกอย่างใครเข้าไปดูแล้วทุกคนก็จะมีความสุขความม่วนความสุขความม่วนความฮาอยู่นั้นเขาเรียกว่าครบทุกรสจบอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่เราเห็นแล้วมันก็มีความสุขนี่แหละครับแต่ล่ากลัวทุกคนลืมอันนี้คือหมายเลขบัญชีใหม่ของน้องนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับวันที่13กรกฎาคมนี้แต่ล่าก็เชื่อว่าทุกคนไม่ลืมแน่นอนเพราะว่าวันนั้นเป็นวันอะไรที่ เรามีความสุขแน่นอนไปร่วมเป่าเค้กเป่าเทียนกันได้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นวันนั้นบอสโจจัด งานให้ลูกสาวเป็นแบบพิเศษสมกับราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างใครไปไม่ได้อยากส่งกำลังใจไปอยากมอบอะไรให้น้องก็หมายเลขนี้นะครับนางสาวรัตนาพรหอมหวนธนาคารกสิกรไทยแล้วนี่ครับ ภาพยนตร์คายอ้อ พบกันทั่วทุกโรง 17 กรกฎาคมนี้ ใครไป แล้วถ้าใครไม่ไป ไปแล้วไม่ได้ชม ก็ต้องไปอีกรอบหนึ่งต้องชมให้ได้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไปอยู่ในเขตที่เขามี รายการเหมาเราก็จะได้ชมฟรีถ้าไปเขตไหนไม่มีรายการเหมารอบเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนบอสโจและอุ๋งอิ๋ง ตลอดสายล่าเชื่ออย่างนั้นขอให้ทุกคนชมคายอ้อเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเป็นภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ของวงการหมอลำ ผู้บริหารหมอลำมาทำหนังใหญ่เรื่องแรกเป็นอะไรที่สุดยอดแน่นอนคายอ้อใครไม่ไปไม่ได้ชมก็จะมาคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วเราจะรู้ว่าคายอ้อคือสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่มองไม่เห็นแต่มีจริงครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาให้ชมภาพบรรยากาศ การพูดคุยของผู้จัดเจ๊อ้อม พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องฟ้าเรื่องฝนแล้วก็ งานครั้งนี้ก็จบเป็นอะไรที่สวยงามรายได้ทุกบาททุกตังค์หักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะมอบให้กับรพสต.เพื่อมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็จะซื้อ ของใช้ของสอยของวงการแพทย์ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่งานมหากุศลและที่สำคัญเลย อาภพบอกแล้วว่าเมื่อวานนี้แปลกอยู่ที่ รีสอร์ทที่พักฝนตกยังกับพายุ แต่อยู่ที่งานห่างกันกิโล2กิโลกับไม่มีฝนทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับคายอ้อของสาวน้อยแรงจริงๆ สาวน้อยปลอดฝนครับ ฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคย ขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ